ขอโอกาสกับพระอาจารย์
เชิญ
วันนี้พาคุณแม่ที่หลายเดือนแล้วที่หนูเคยแชร์ที่บอกว่าแม่
อ๋อ
ที่เพื่อนเป็นมะเร็งด้วยค่ะวันนี้พาคุณแม่มากราบพระอาจารย์
เหรอ อ่า
มาครั้งที่สองแล้วคุณแม่ขี้อายค่ะ
อ่าไม่เป็นไรมาที่นี่ไม่ต้องอาย
ที่บอกว่าตายแล้วฟื้น3 วันนะคะ
<laughs> อ๋อ
เนี่ย
อ่า
แล้วก็ หนูวันนั้นที่พระอาจารย์ถามว่าอยู่ที่ไหนหนูอยู่เอกมัยค่ะ
อ่าฮะ
ที่หนูมาทุกครั้งหนูจะเอาหนังสือไปเยอะ เพราะว่าหนูก็ขอประกาศตัวนะหนูเป็นรัตนาห้าฟันเฟืองเล็กๆค่ะช่วยพระอาจารย์ฟันหนึ่งค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าทุกวันจะมีคนมาฟังธรรมะเพราะหนูจะเปิดที่ทำงานหนูค่ะ
อ่าดี อ่า
หนูก็จะอธิบายเขาเสร็จถ้าคนไหนมีศรัทธาหนูก็จะเอาหนังสือให้
อ่า
แล้วหนูก็บอกให้มาที่นี่
อ่า
ค่ะ ก็ หนูก็ไม่ได้ไม่อายเหมือนกันไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ค่ะ
<laughs>
แต่2 เดือน3 เดือนที่แล้วอ่ะหนูได้มีโอกาสไปพูดให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลฟัง
อ่า
จากผู้ป่วยที่นอนไม่รู้สึกตัวนะคะ เขาก็รู้สึกตื่นเช้ามาคุณหมอบอกทานข้าวได้ให้ออกจากโรงพยาบาล แล้วหนูอีกคนหนึ่งเป็นมะเร็ง
อืม
หนูก็ มีเหตุปัจจัยที่ไปเฝ้าคุณแม่ด้วยค่ะวันนั้นน่ะพอดีแล้วก็เอาวิทยุไปให้เขาฟัง
อืม
เขาลืมตาไม่ได้แต่เขาพยายามจะลืมตา แล้วทีนี้ญาติเขาบอกว่าดูสิเขาพูดภาษาเหนือแล้วเขาบอกเขาใครรู้จะลืมตาหรือได้เขาบอกนะ เขาบอกว่าเขาพยายามจะลืมตาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกใช่เห็นไหมแล้วผิวเขาเมื่อกี้ที่จากดำๆอ่ะ
อืม
ผิวเขาผ่องขึ้นมาหนูบอกแบบนี้
นะฮะ
ค่ะหนูก็ไปอ่านสาธยายพระสูตรให้เขาฟัง เช้ามาอีกยายคนหนึ่งก็เป็นโรคตัวเหลืองตอนหนูอายุ80แกไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย
อืม
แล้วทีนี้ เช้ามาแกลุกขึ้นมาเดินได้หนูก็ประคองแกเข้าห้องน้ำขึ้นมาทานข้าวได้ทั้งที่ทานข้าวไม่ได้
อืม
ญาติเขาก็มาขอบคุณหนูใหญ่หนูก็บอกหนูก็เปิดคลิปพระอาจารย์ให้ดูว่าเนี่ยคือพระอาจารย์นะตอนแรกยายข้างเตียงก็บอกว่านึกว่าเป็นลัทธิอะไรไม่รู้ที่หนูพูดบอกไม่ใช่หนูบอกนี่เป็นคำของพระพุทธเจ้าหนูบอกแบบนี้
อืม อืม นะฮะ อืม
เขาบอกเขาไม่เคยได้ยินเลยเขาบอกเขาไปวัดเขายังไม่เคยได้ยินเขาบอกแบบนี้
อืม อืม เพราะเขายังไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง
ค่ะแต่เขาเป็นดื่มน้ำที่ควรดื่มค่ะหนูพูดให้คุณยายเตียงนี้ฟังแต่อีกเตียงนึงเขาบอกเขาก็เรียกหนูค่ะ
นะ เหรอ อ่า อ่า
แล้ว หนูก็ เขาก็บอกเขาก็ดีนะเขาดีขึ้นเขาบอกเขาไม่เคยได้ยินสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่อายุจะ70แล้วเขาบอกแบบนี้
อืม
ก็หนูยังไม่เคยเจอคนที่เคสที่ทำกาละแต่หนูเจอคนแต่ที่เคสที่ทุเลาเบาวางตามสมควรแก่ฐานะ นี่ก็มีเพื่อนส่งไลน์มาให้หนูอีกคนหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์เขาจะให้หนูไป
อืม
เหมือนพูดธรรมะให้เขาฟังอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเปิดเนี่ยเขาไม่เข้าใจบางทีคนจบปริญญาตรีนะหนูเอาไปให้ของพระอาจารย์ไม่ฟังเขาก็บอกไม่เข้าใจแต่พอหนูอธิบายซ้ำเนี่ยเขาบอกเขาเข้าใจเขาบอกเวลาคุณจิตอธิบายเขาเข้าใจเขาบอกแบบนี้
อืม อืม
ค่ะ หนูก็บอก บางทีมันก็อยู่ที่อินทรีย์นะหนูบอกฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรให้ฟังไปเรื่อยๆเพราะเราฟังคำของ
อืม ใช้ฟังซ้ำ
ใช่บอกฟังซ้ำไปเรื่อยๆหนูบอกนี้เพราะว่าอย่างน้อยๆเราเป็นผู้ได้สดับหนูบอกนี้เราได้ฟังถ้าเรามีศรัทธาตั้งจิตอธิษฐานขอให้เราได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเราจะเข้าใจเราบอกอย่างนี้ เขาบางคนก็ไม่รู้เรื่องแต่บางคนก็ดีขึ้นส่วนมากผมจะเจอแต่เคสที่ป่วยแล้วหาย ทุเลาเบาบางแต่ยังไม่เจอเคสที่ทำกาละเลยแล้วคนที่เหมือนหน้าที่การงานก็เจริญหน้าที่ทางการงานอะไรเงี้ยแล้วน้องคนที่บอกว่าหนูมาแชร์ช่วงนั้นที่บอกว่ากินอาหารทางสายยาง
อืม อืม
ตอนนี้ happy มากเลยเขาก็ฝากหนูมาทำบุญด้วยอะไรเงี้ยแต่เขายังไม่มีโอกาสมา
อืม เอ่อ อือฮึ
ค่ะ
อ่าดีดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุ
นะสาธุ
สาธุ
เคสคล้ายๆของโยมก็มี ตอนนี้ เพิ่งมาเล่าให้ฟัง ภิกขุอยู่รูปหนึ่งในวัดเราอ่ะ <coughs> นะ ของเป็นพี่ชายของอาวุโสเจ เสียชีวิต ก็เลยบอกว่าเป็นไงล่ะ ทันได้ฟังไหม ไม่ได้ฟังครับ ญาติบอก ไม่ได้ฟัง เขาก็ เสียใจอ่ะนะบอกเป็น พี่เขาก็ สงสัยตัวดำปีแน่เลย นะ ก็ลาไปงานศพพอไปงานศพ กลับมาแล้ว พอกลับมาบอกว่าพอดีไปถามญาติอีกคนที่ใกล้ชิด บอกว่าคนนี้เป็นคนเปิดให้ฟัง แล้วผมไปดูผิวผ่องทั้งตัวเลยครับ กลับมาเล่าให้ฟังรอดจนได้พี่นะ แล้วเนื้อตัวก็นิ่มตลอด โอ้ดีใจนะ เสร็จแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็เพิ่งมาแจ้งให้ฟังเป็นทิดเดฟ ทิดเดฟเป็นแขก ทิดเดฟ <coughs> มีพี่มีน้องแล้วก็พ่อของพี่เขาอะเสียชีวิต นะ ก็ไม่ได้นับถือตรงนี้หรอก ก็เปิดให้ฟังญาติก็ไปเปิดให้ฟัง ก็ผิวผ่องอีก ทีนี้ญาติงงหมดเลย นะเพราะเรียกว่า บอกกันไว้ล่วงหน้าเลย บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวศพจะเป็นอาการอย่างนี้นะ เนี่ย
ครับพระอาจารย์
นี่ก็อีกสองละ เดี๋ยวสิเดี๋ยวอาตมายังเล่าไม่จบเลยเดี๋ยวลืมเลย มีกี่เคสนะ <laughs> นะมีอีกสองเคสด้วยนะ มีสองเคสนี้แล้วก็ เพิ่งเล่าเมื่อเช้านี่แหละนะ นั่นก็เหมือนกัน นั่นก็เป็นพ่อของเขาแล้วก็ ตายก็ผิวพรรณผ่องใส นะ อันเนี้ยไม่ต้องกังวลเลย ใครจะนับถืออะไรก็ตาม เอาให้ไปฟังเลย แล้วต่างชาติต่างศาสนาก็เอาไปฟังไม่มีปัญหา เนาะ อย่างนี้ให้ฟังไปก่อน โยมคิดง่ายๆไม่ได้ก็เสมอตัว ใช่ไหม นะแต่ถ้าได้ก็ได้ประโยชน์ใช่ไหม หรือถ้าตื้อไม่ได้จริงๆก็รอตาย พอช่วงตายปั๊บนี่บอกขอเปิดเอาขอเปิดหลังตายก็ได้ อย่างนี้ต่อรองครับ เพราะเรารู้ว่าช่วงมรณกาเลใช่ไหม มันคาบเกี่ยวพอกายสเพทากายตายแล้วเนี่ยมันยังเหลือก๊อกหนึ่งซึ่งไม่รู้กี่นาทีกี่ชั่วโมงเนี่ยนะ ตรงเนี้ยยังเปิดได้อยู่ นั้นเราต่อรองเขาอย่างนั้นก็ได้ ถ้ากำลังเราไม่พอนะหมู่ญาติไม่ศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังรอดได้นะ
ครับพระอาจารย์มาที่นี่ดีได้ไปช่วยคนตัวผิวผ่องครับ ผมก็ช่วยมา10 รายผ่องหมดทุกราย และที่นี่ เคสที่ว่าหมอบอกว่า50-50 ทุกวันนี้เขาก็รอดมา3 รายที่ว่า 50-50 ก็มาทำงานได้ปกติ
อืม
เขาก็บอกช่างน้อยเอาอะไรไปสวดให้ท่านฟังบอกให้เฒ่าแก่ฟังถึงได้มาทำงานได้
อืม
หมอบอก50นอนไป3 วันไม่ได้สติแล้ว ก็สวดปฏิจจสมุปบาทนี่บอกคำสอนตถาคตแล้ว แต่ทุกวันก็เป็นเฒ่าแก่อูสีก็ทำงานได้ปกติ
อ่า
และอีกรายหนึ่งกับคุณย่าอายุ97 ชาวบ้านบอกว่าไปงานศพ2
อืม
งานเลยนะเขาบอกเข้าใจเขามาดูเพราะว่าท่านไปแล้ว ทีนี้ผมบอกคุณย่าตื่นมาฟังธรรมคำตถาคตก่อนนะบอก เขาก็สาธยายพระสูตรปฏิจจสมุปบาทให้ฟังแล้วก็ สักพักท่านก็ลืมตาขึ้นมาแล้วท่านบอกช่วยเอาลูกแน่เอาลูกหน่อยภาษาอีสานบอก ลุกขึ้นมาก็ยิ้มท่านก็ อยู่เท่าทุกวันนี้ก็อยู่เป็นเหตุปัจจัยก็บอก
อืม
คุณยายวัตกับนี้100 ปีเหลือ3 ปีก็ได้100แล้วบอกเอาให้ครบ100 ปีคำตถาคตตัดไว้อยู่ทนอีกหน่อยนะคุณย่าว่า
อืม อ๋อ
ก็อยู่ได้เท่าทุกวันนี้ครับทุกวันนี้
อ๋อหมายถึงรอดออกมาได้นะอ๋อ
รอดมาแล้วครับ อีกรายหนึ่งก็ ไปโรงพยาบาลมาบ้านก็นอนไม่หลับทุรนทุรายลูกสาวเขาบอกหลังจากผมก็รู้ข่าวก็โทรไปที่บ้านเอาโทรศัพท์ให้ย่าให้แม่เขาฟังหน่อยดิบอกคำตถาคต หลังจากรับ โทรศัพท์ใส่หูเป็นชั่วโมงสายายพระสูตรได้ฟังและเปิดซีดีด้วย เขาบอกแม่เขานอนตื่นเดียวถึงสว่างเลย ทุกวันนี้กลับไปแม่กินข้าวได้อ้วนท้วนสมบูรณ์หน้าแดง ก็ถือว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของคำตถาคต
อืม อืม
ยังอากาลิโกตลอดกาลครับ
อ่า
ก็ดีใจครับผม
ดีดี
สาธุ
สาธุนี่นะ คำพระศาสดาฟังไปเถอะ ฟังเรื่อยๆเราก็รู้เองอะ ว่าคนการพูดแบบนี้ไม่มีใครพูดหรอกพระพุทธเจ้าพูดนะ เป็นคำพูดที่เป็นระบบระเบียบลึกซึ้งปราณีต นะ